สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการพิมพ์ หน้ากระดาษแบบมีรันตัวเลขนะครับ โดยมีข้อความอยู่ข้างบนด้วย อันนี้เราจะใช้ print merge ในการช่วยในการพิมพ์ รันตัวเลขนะครับ ตอนแรกเราตั้งหน้ากระดาษให้เป็นขนาด 18 สูง 18 คือหน้ากระดาษพื้นที่ทำงานเราตั้งเป็น 18 มิล คูณ 18 มิล จากนั้น เราก็ ดับเบิลคลิก ตั้งตัว สี่เหลี่ยมประกบกับหน้างานนะครับ แล้วก็วาดวงกลม ใส่บนวงกลมสีขาวไม่มีลายนะครับ แล้วจับ ไว้แล้วก็ตั้ง center โดยกด Align นะครับ ตั้ง center จากนั้นเราก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไป เราพิมพ์ตัวเลขเข้าไปแล้วเราจะกำหนดให้ตัวเลขนี้วาง center ครับ เพื่อให้เวลามันเป็น2หลักหรือ3หลักมันจะได้ยึดศูนย์กลางไว้นะครับ จากนั้นเราจะเปิด print merge แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ กดตัวล่างแล้วกด Source Data เลือกเป็น Excel โอเค จากนั้นก็เลือกที่ไฟล์ที่เราทำไว้บน Excel นะครับ โดยการ runnumber ไว้ก่อน กดโอเค กด next แล้วกด next แล้วก็ next แล้ว finish จะขึ้นกรอบ print merge มานะครับ เราจับกด insert เดี๋ยวเราจะ ถอยหลังก่อน เราต้องจับตัวที่เราตั้งไว้ โดยไฟล์ให้เป็นสีดำนี่นะครับ แล้วกด insert เพื่อให้ตำแหน่งของ ตัวเลขนี้มาแทนตรงที่ฟอนต์ที่เราตั้งไว้ มาจับให้เข้าพอดีกับวงกลม จากนั้นเรากด merge to new document นะครับ เขาก็จะรันตัวเลขไปตามที่เราตั้งไว้ใน Excel นะครับ คืออันนี้รันตั้งแต่ตัวเลข1ถึง150 ทีนี้เราก็มา กดไฟล์แล้วเราก็ print Setup ตั้งเครื่องปริ้นให้เป็น Adobe PDF นะครับ กดโอเค จากนั้นเราก็ไฟล์แล้วก็ Print Preview ตรงนี้เราจะตั้ง ให้พิมพ์ต่อๆกันไป 10 แนวนอน 10 แนวตั้ง 15 นะครับ แนวตั้ง 15 เราก็จะได้ ตัวเลขซึ่ง runnumber เรียบร้อย 1 ถึง นี่นะครับ จากนั้นเราก็กด print เขาก็จะให้ตั้งชื่อไฟล์ให้เราจะตั้งชื่อเป็น พอเราสั่งพิมพ์แล้วเราก็จะได้เป็นไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งเป็นการเรียงด้วย CorelDRAW เป็นการเรียงพิมพ์ด้วย CorelDRAW ก็จะเป็นไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ CorelDRAW นะครับ แล้วก็ ปิดไปเลย ปิด print merge ไป ปิดตัวแบบไป แล้วก็ ไฟล์ new จากนั้นเราก็ import ตัว PDF ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เขาถามว่าเป็น text หรือเป็น curve เราเลือกเป็น curve โอเค พอได้มาแล้วเราก็มาวางบนกระดาษ นะครับ มันจะ เรียงตัวเลขให้เราเรียบร้อย เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไป ก็สามารถใช้ CorelDRAW เป็นตัว runnumber ได้เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะครับ เพราะว่าเขาก็ เป็นเวกเตอร์อยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ PDF ที่สามารถแก้ไขได้ ช่วยให้การ runnumber ของเรานี่ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ